และแน่นอนค่ะอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือข่าวประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ เริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกเลยค่ะ Isuzu นะคะเชิญชวนค่ะ ร่วมลุ้นสร้างสถิติ กิจกรรมสุดท้าทายครั้งแรกในวงการรถบรรทุกเมืองไทยเลยนะคะ กับภารกิจ Isuzu King of Truck One Tank Challenge ค่ะ น้ำมันถังเดียววิ่งไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรค่ะ
จากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนะคะ ทาง Isuzu ค่ะ ขอร่วมรณรงค์ในการใช้รถอย่างประหยัดน้ำมัน ตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งรถบรรทุกกับบทพิสูจน์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรก ในวงการรถบรรทุกเมืองไทยกับ Isuzu King of Truck One Tank Challenge น้ำมันถังเดียววิ่งไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร กิจกรรมท้าทายการขับความประหยัดน้ำมันครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ภารกิจน้ำมัน หนึ่ง ถังวิ่งได้ไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร หรือไม่ ด้วยรถบรรทุก สิบ ล้อ หัวลาก Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้ารุ่นใหม่ มาตรฐานจากโรงงาน น้ำหนักรถรวมน้ำหนักลากจูงกว่า ห้าสิบ ตัน ขับโดยพนักงานขับรถบรรทุกตัวจริง มาร่วมรุ้นในการสร้างสถิติ พร้อมร่วมสนุกตอบคำถามชิงเงินรางวัลนะคะ บัตรเติมน้ำมัน มูลค่ารวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคมนี้ค่ะ
กลุ่มตรีเพชรนะคะ โดยนายวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัดเผยว่า Isuzu ได้จัดกิจกรรมประหยัดน้ำมันมาต่อเนื่อง สำหรับปีนี้ Isuzu ได้จัดปฏิบัติการสุดท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกเลย ของวงการของรถบรรทุกเมืองไทยใน Isuzu King of Truck One Tank Challenge น้ำมันถังเดียววิ่งไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรโดยให้พนักงานขับรถบรรทุกจริง มาทำหน้าที่ผู้ขับตลอดเส้นทาง เริ่มต้นจากจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งสู่ภาคใต้ ร่วมกับรถบรรทุก สิบ ล้อหัวลาก Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้ารุ่นใหม่ โดยใช้รถมาตรฐานจากโรงงาน พร้อมหางพ่วง สาม เพลา บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบ ฟุต น้ำหนักรถรวมน้ำหนักลากจูงกว่า ห้าสิบ ตัน ในสภาพการจราจรจริง ใช้วิธีการขับขี่ในแบบการใช้งานจริงตามปกติ เปิดแอร์ตลอดเส้นทาง ความเร็วเฉลี่ยในการขับขี่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยมีระบบ Teletech จี พี เอส อัจฉริยะเพื่อโลจิสติกส์ยุคใหม่ในการวิเคราะห์พฤติกรรม และการเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่เพื่อพิสูจน์ว่ารถบรรทุก Isuzu เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถัง สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ขับจนเครื่องยนต์ดับเอง จะวิ่งไปได้ไกลเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร หรือไม่ โดยผู้ขับใช้รถจริง สอง ทีม ทีมละ สอง ท่าน ระหว่างวันที่ สองถึงสาม สิงหาคม เริ่มขับจากจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ Isuzu นะคะจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสนุกตอบคำถาม และลุ้นว่าน้ำมันหนึ่งถัง รถบรรทุก Isuzu จะขับไปได้ไกลเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร หรือไม่ ชิงรางวัลบัตรเติมน้ำมันมูลค่า แปดร้อย บาท จำนวน หนึ่ง ร้อยห้าสิบ รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
เส้นทางการวิ่งนะคะ เริ่มจากจังหวัดเชียงใหม่สู่ภาคใต้ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามกิจกรรมการขับประหยัดน้ำมันครั้งนี้ ผ่านได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ Isuzu Truck Thailand ทาง ไลน์ Official นะคะ Isuzu Thailand ร่วมกันสนุกนะคะ แล้วก็ตอบคำถามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และประกาศผู้โชคดีนะคะ ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทาง Facebook Isuzu Truck Thailand ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเหมาะกับยุคนี้มากๆ
มากเลยนะคะ
น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ
ถูกต้อง
แล้วบรรทุกเยอะขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดได้เกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร บอกเลยว่าปังที่สุดแล้วค่ะพี่คะ
มาก ๆ เลยนะคะ เราก็มาลุ้นกันเนาะ ก็ตอบคำถามแถมยังชุน
ค่ะ
เอ่อ ลุ้นรางวัล
ใช่แล้ว